อยู่อยู่ขึ้นสูง อยู่ขึ้นสูง บ่กังวล ส่วนพื้นที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แข็ง
ก็กระจายไปได้เยอะ
จริงที่เป็นอยู่มันก็จริงด้วย
อ๋อ
วันที่แปด สิบสองปล่อยเพื่อนาปีนาปัง ตำบลไหน
ไม่ประชุมเฉพาะส่วนกลางผมนะ
คุมควบคุมพื้นที่
ควบคุมพื้นที่ตอนนี้มีทำนาข้าวไปสามแสนไร่เศษ
คือบรรเทา
เสมอนะไม่ขึ้นไม่ลง เพราะว่าตอนนี้มีฝนทิ้งช่วงที่จริงๆแล้วมันจะต้อง
ต้องมาดำทางนี้ครับ กับหลังหันครับทั้งหมดกับหลังหันครับทีนี้
อาชีพเก่า
ครับมันเหยียบคือ มันเป็นเหล็ก
สถานการณ์โควิดนี่เราจะไม่มีที่จอดรถที่นั่งเลยนะคะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เลย
หน้าเก้าหน้าเก้าเอาต้องกินได้หลายคนเนี่ย
เมียไปใส่แม็กตาย ตายย้อนใส่แม็ก ใส่แม็ก
เอาท้ายวะนี่ครับเนี่ย
ไปกันแล้ว
แม่น นี่เป็นแสนหลาย
กุ้งนอกกุ้งนอกเบี้ยหกหมื่นครับ
ได้กี่โลแล้ว
ได้เท่าไดเขาก็สิเปิดปาดออกได้แปดสิบโล
อันนี้รอบสอง
รอบสองครับ
กำหนดการว่าจะมีการส่งน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งนะครับวันที่แปดกรกฎาคมนะครับเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากว่า มีพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งจะขาดน้ำกุ้งจะเสียหายนะครับ หลังจากนั้นวันที่สิบสองก็จะมีการส่งน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ ปลูกข้าวนะครับนาปี ซึ่งเราก็ดำเนินการตามมติที่ประชุมนั้นเป็นต้นมาจนปัจจุบันนี้ มีพี่น้องทำการเกษตรเป็นปลูกข้าวแล้ว สามแสนกว่าไร่นะครับก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงกุ้งก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพราะว่าได้น้ำชลประทานเราเข้าไปเสริมนะครับ ก็ถือว่าการส่งน้ำให้กับเกษตรกรทั้งนาข้าวและบ่อกุ้งก็เป็นปกติเรียบร้อยดี วันนี้เรามีน้ำอยู่ สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นช่วงที่ มีน้ำปกติ ปริมาณน้ำที่ยังเหลืออยู่ในที่จะรับได้อยู่อีกนะครับในเขื่อนเนี่ยก็เตรียมไว้สำหรับ ที่จะเป็นฝนจากร่องมรสุมนะครับ หรือความกดอากาศนะครับที่พาดผ่าน แล้วก็ถ้าตามพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาว่า อาจจะปลายเดือนสิงหาถึงต้นถึงเดือนกันยาถึงจะมีพายุ โซนร้อนนะครับหรือพายุดีเพรสชันผ่านเข้ามาทางทะเลจีนใต้ซึ่งตรงนั้นก็จะเราจะได้อิทธิพล จาก พายุนั้นนะครับแล้วก็จะมีน้ำไหลเข้ามานะครับเพิ่มเติม สำหรับในเขตรับน้ำตอนนี้นะครับมันก็ยังมีเรื่องบางพื้นที่ที่ยังรับน้ำยังไม่ครบนะครับน้ำกำลังเดินทางไปโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ปลายปลายคลองนะครับก็ขออนุญาตว่าอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลัง ผลักดันน้ำหรือส่งน้ำกระจายไปให้ถึงพื้นที่ปลายคลอง ก็อยากจะขอความร่วมมือกับทางพี่น้องเกษตรกรที่รับน้ำอยู่ช่วงต้นคลองนะครับ ทั้งคลองสายใหญ่และคลองสายซอยที่ท่านรับน้ำแล้ว ก็อยากให้ลดนะครับ ปากท่อปากคูนะครับ เพื่อจะได้แบ่งปันน้ำให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งอยู่ อยู่ที่ห่างไกลจาก ต้นคลองไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน